รวมรถมือสอง jk สวัสดีค่ะ ขอแนะนำรถเก๋งมือสองราคาหลักหมื่นให้ชมนะคะ วิ่งได้สบายค่ะ ขับได้สบายนะคะ ทางใกล้ทางไกลเดินทางได้สะดวกค่ะ มีรถใช้เป็นส่วนตัวดีกว่าขับรถสาธารณะหรือมอไซค์นะคะ ดีกว่าไปนั่งรถสาธารณะค่ะทุกท่าน เราจะไปขับแทนคนขับก็ไม่ได้เนาะรถเก๋งราคาหลักหมื่นมีเล่มให้ครบค่ะ รถ Mazda สอง Sedan นะคะ รถยนต์ปี สองพันสิบ แจ้งจดทะเบียนปี สองพันสิบเอ็ด เกียร์ออโต้ค่ะ มีแอร์แบ็กนะคะ พวงมาลัย เอส อาร์ เอส เจ้าของลำดับที่สอง เล่มชุดโอนมีครบ รถบ้านๆ ไม่เคยติดแก๊ส ราคาคันนี้นะคะ มาแบบราคาตัดเงินสดค่ะ เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทค่ะสีรอบคันมีริ้วรอยเล็กน้อยนะคะ มีกุญแจรีโมท มีไฟตัดหมอก มีเซ็นเซอร์เตือนถอยหลัง และมีกล้องหลังนะคะ เพลงมีฟังค่ะ มีจอ เจ็ด นิ้วด้วยค่ะ เครื่องดี แอร์เย็น ภาษี หกแปด ค่ะ รถอยู่ที่โคราชนะคะ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สนใจนัดดูรถทดลองขับ หรือติดต่อสอบถามเพิ่มเติม คุยเจรจากับผู้ขายได้โดยตรงเลยนะคะ ตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปแอดมินไม่ใช่ผู้ขายนะคะ เพียงแนะนำให้ท่านได้รับชมเท่านั้น และขอให้สมปรารถนากันทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่านที่กำลังมองหารถไปใช้ก็ขออวยพรให้ท่านได้รับรถ ได้ซื้อรถคันที่สภาพดี ราคาประหยัดและถูกใจท่านเอาไปใช้กันยาวๆนะคะ สำหรับท่านที่เป็นผู้ขายขอให้ปิดการขายได้เยอะๆค่ะ ได้หลายๆคันนะคะ กำไรงามๆงอกเงยกันนะคะสวัสดีค่ะ